ก็จะเป็นคลิปสองต่อจากคลิปเมื่อกี้ครับ แล้วก็ผมก็จะนำใส่ไปในตู้ปลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็นำใส่ตู้เรียบร้อยนะครับ ถ้าตู้ประมาณนี้ถ้าเลี้ยงขนาดนี้เราก็ต้องหมั่นล้างกองนะครับ หมั่นล้างกองทุกวันแล้วก็ เช็คสภาพกองครับว่ามันสะอาดไหมต้องดูน้ำด้วยนะครับ ก็มีปลาดุกแพนด้าด้วยครับ มีอยู่สี่ตัวนะครับ ก็ปล่อยลงไปเมื่อกี้ก็ไม่ทันได้ถ่ายนะครับ ก็โดนไปคูตอดนะครับ กระสูบนี่ก็จะกินนะครับ เผลอไม่ได้ ขนาดเทโพมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เทโพนะครับ ก็ยังจะกินปลาแบบนี้นะครับ มันคล้ายๆปลาสายน้ำผึ้งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมีสาระดีๆอะไรมาแนะนำก็ จะบอกเผยแพร่นะครับให้ก็ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามพวกคุณนะครับยังก็ขอบคุณครับ